ส่งงานครับ Honda AirWave นะฮะ อันนี้เครื่องตัวเดียวกับ Jazz GD นะครับ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนของหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็ คันนี้เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ก็วิ่งดีอยู่นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC นะครับ เกียร์ CVT Honda AirWave นะฮะ เครื่องเดียวกับ Jazz GD นะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแมนตัวจัดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสี่ test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Honda AirWave นะฮะ เดิมสนิททุกอย่างนะครับ โอเค ส่งงานครับ